Lunch Symposium อันแรกสนับสนุนโดยบริษัทแอสตรานะคะซินิกาก็outline ที่จะพูดในวันนี้นะคะเขามาให้สอนเรื่อง asthma เลยค่ะ อาจจะไม่ได้อ้างอิง paper มากมายนักนะคะ ก็จะสอนตั้งแต่การ diagnose การประเมินนะคะ และการให้ initial treatment ในผู้ป่วย asthma นะคะ โดยจะ follow ตาม asthma guideline ซึ่ง guideline ต่างประเทศปัจจุบันก็จะเป็น GINA ล่าสุดก็เป็นปี 2023 guideline ไทยก็เพิ่งตีพิมพ์ปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นรูปเล่มก็อยู่ตรงเคาน์เตอร์ของ a s t a นะคะ แล้วก็วันนี้จะโฟกัสถึง evidence base ในการลดการเกิด severe exacerbation นะคะ โดยจะยกตัวอย่างผู้ป่วยแล้วก็ follow ตามเคสไปเรื่อยๆ เราจะได้เอา guideline ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ asthma ทั่วโลกเนี่ยมีประมาณ 300 กว่าล้านคนนะคะ ปัญหาของทั่วโลกเนี่ยก็คือคล้ายๆกันนะคะ ก็คือไม่สามารถ control เรื่องของ exacerbation ได้ เช่นเดียวกันกับในบ้านเราเนี่ย คนไข้ asthma 1ใน 3นะคะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องของ exacerbation อยู่ และเป็นที่น่าเสียดายนะคะ ว่าคนไข้เสียชีวิตจาก asthma exacerbate ปีละถึง 4,000 คนเลยนะคะ ซึ่งตัว asthma เนี่ยคนที่เป็นเนี่ยก็คือหลอดลมเขาจะมีความไวเกินต่อสิ่งกระตุ้นที่เราเรียกว่า airway hyperresponsiveness ถ้าไม่มีสิ่งกระตุ้นก็จะเฉยๆ แต่ถ้ามีสิ่งกระตุ้นเมื่อไหร่ หลอดลมก็จะเกิดการอักเสบ มีการหลั่งเซลล์การอักเสบเป็นๆหายๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของ chronic inflammation หากเราให้การรักษาไม่ถูกจุด มีการอักเสบไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดแผลเป็นขึ้น ซึ่งแผลเป็นใน airway เนี่ยเราเรียกว่า airway remodeling นะคะ ในห้องประชุมน้องๆ พอจะมีความรู้รอบตัวไหมคะว่าพระเอกหนังใครเป็น asthma คะณเดชน์เป็น asthma นะคะ ก็ปาปารัสซี่เขาแอบถ่ายก่อนที่จะไปลงแข่งในช่อง 3 นะคะเขาก็จะมีการสูด bronchodilator ก่อน เช่นเดียวกันกับนักเตะต่างประเทศใช่ไหมคะ คนนี้เดวิดเบคแฮมนะคะ ก่อนลงแข่งก็จะต้องสูดก่อน ดังนั้นอยากให้ทุกคนในห้องเนี่ยมองคนไข้ asthma ว่าเป็นโรคของคนปกติที่หน้าตาดีใช่ไหมคะ <laughs> ก็เป้าหมายในการรักษา asthma เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติที่สุด สามารถไปเตะบอลได้และแสดงละครได้ถึงแม้ว่าจะเจอ trigger เจออะไรก็ไม่มีอาการกำเริบนี่คือเป้าหมายของการรักษาของพวกเรานะคะ ซึ่งอยากให้มอง asthma เปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็ง เหนือภูเขาน้ำแข็งเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไข้มองเห็น ไม่ว่าจะเป็นอาการหรือการเกิด exacerbation เวลามีอาการเนี่ยส่วนมากคนไข้เขาก็จะพ่นแต่ยาที่ลดอาการก็ได้แก่ bronchodilator นะคะ บางทีก็ไปร้านขายยาซื้อพ่นก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุการเกิดเนี่ยมันเกิดจาก airway hyperresponsiveness มีสิ่งกระตุ้นเมื่อไหร่ก็จะเกิด airway inflammation ดังนั้นยาที่เป็น cornerstone ในการรักษา asthma ก็ต้องเป็น anti inflammation นะคะ ได้แก่ ICS หรือ ICS LABA ถ้าเขาอาการเยอะตั้งแต่ต้นนะคะ อันนี้คือเป้าหมายในการรักษา ถ้าเรารักษาไม่ตรงจุดนะคะ ถึงแม้ว่าอาการ asthma เขาเป็นแค่ mild asthma ดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติ แต่ exacerbation เกิดทีรุนแรงนะคะ ถ้าสมมติว่ามาโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ อย่างที่เพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ อ่ะ ใน GINA guideline นะคะเขาก็เลยเน้นย้ำถึงเป้าหมายในการรักษา asthma โดย อิงไปถึงลดการเกิด exacerbation มากกว่าที่จะควบคุมอาการนะคะ หาก exacerbation ไม่มีนะคะ ไม่ได้มาโรงพยาบาลไม่มี ER visit เมื่อไหร่ อาการเขาก็จะดีขึ้นเองนะคะ lung function ดีขึ้น แล้วก็สามารถมี quality of life ได้ดีนะคะ ดังนั้นนะคะมาดูตัวอย่างคนไข้ของเรานะคะ 33 ปีผู้หญิงนะคะ ก็มีประวัติ asthma ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็ตอนเด็กๆก็ได้เป็นเพียงแต่ไซรัป Ventolin นะคะ หลังจากนั้นโรคก็สงบมานะคะ ไม่มี controller ใดๆ โรคประจำตัวอื่นมี rhinosinusitis นะคะ on antihistamine เฉพาะเวลาที่มีอาการ แล้วก็มีประวัติคุณแม่แล้วก็พี่ชายนะคะ เป็นหอบหืดด้วย จนกระทั่งอาการสงบมาตลอดจนกระทั่ง 4 ปีก่อนมาโรงพยาบาลเนี่ยก็บอกว่าเป็นหวัดนะคะ แล้วก็เหนื่อยหายใจเสียงวีดไปพ่นยาที่ห้องฉุกเฉิน ก็อาการดีขึ้นก็เลยกลับบ้านนะคะ ไม่มียา controller 6 เดือนก่อนเนี่ยบอกว่ามีอาการอีกนะคะ มีเหนื่อยหายใจเสียงวีดอีกก็เลยไปซื้อยาที่ร้านขายยาเป็น salbutamol หรือ Ventolin นะคะ มาพ่นเฉพาะเวลาที่มีอาการ แล้วก็เลยมี ER visit ทุกเดือนเลยนะคะ จนกระทั่งคุณหมอที่เห็นเนี่ยก็เลยสั่งยา controller ให้เป็น salmeterol fluticasone 25/250 1 puff BID แล้วก็ Ventolin เวลาที่มีอาการนะคะ นัดมา follow up 2 เดือนถัดมาเนี่ย อาการก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีอาการเกือบทุกวันนะคะ ยังคงมี night time symptom 1 คืนต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ ER visit จากทุกเดือนเป็น 2 เดือนทีนะคะ ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีมาก ทีนี้เราจะทำอย่างไรกับคนไข้รายนี้ดีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้การวินิจฉัย asthma ก่อนนะคะ อาการต้องเข้าได้ อาการที่เข้าได้กับ asthma ก็คือมี wheeze shortness of breath cough แล้วก็ chest tightness keyword อยู่ที่มีเรื่องของ day to day variation หมายความว่าเมื่อไหร่ถ้ามี trigger มีสิ่งกระตุ้น โดยเฉพาะสิ่งที่เขาแพ้ หรือว่าเป็นเรื่องของ infection ก็จะมีอาการขึ้น และอาการมักจะแย่นะคะ อย่างเมื่อคืนมี asthma exacerbate มา ER เต็มเลยใช่ปะก็จะมีเรื่องของฝนตกอากาศเปลี่ยนอาการมักจะแย่ช่วงกลางคืน หรือเช้ามืดเช้ามืดนะคะ ถ้าไม่เหมือนนะคะ ก็ไปดูว่ามี diagnosis differential diagnosis อื่นไหมก็ให้การรักษาที่โรคนั้น แต่ถ้าเหมือนนะคะ เราก็มาดูว่าเขา need ได้ยา controller อยู่เดิมไหม ถ้ายังไม่ได้เนี่ยเราควรส่งตรวจสมรรถภาพปอด เพื่อดูเรื่องของ variable airflow limitation นะคะ definition คือ FEV1 หลังพ่นยาแล้วดีขึ้นเกิน 12%และปริมาตรเกิน 200 cc เราจะนึกถึง asthma มากขึ้นถ้ามัน higher reversibility นะคะ คือ 15%และ 400 cc อันเนี้ยนึกถึง asthma เยอะหน่อย หรือว่ากรณีที่อยู่โรงพยาบาลที่ไม่มี spirometry เราอาจจะให้ peak expiratory flow คนไข้ไปเป่าที่บ้านแล้วจดตัวเลขมานะคะ ถ้าสมมติว่าเจอ variable เกิน 10%ก็สามารถบอกได้ว่าเป็น asthma เช่นเดียวกัน หรืออาจจะใช้วิธีดู FEV1 between visit ก่อนให้ ICS กับหลังให้ ICS ถ้า FEV1 ดีขึ้นเกิน 12%และปริมาตรเกิน 200 cc ก็วินิจฉัยได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะใช้สารกระตุ้นให้หลอดลมตีบ ไม่ว่าจะเป็นจากการ exercise induce หรือว่าใช้สาร methacholine นะคะ กระตุ้นให้หลอดลมตีบแล้วตรวจสมรรถภาพปอด ก็จะเรียกชื่อตาม test นะคะ เช่น exercise challenge test หรือ methacholine challenge test นะคะ ถ้าสมมติว่าใช่ asthma ก็ไป treat แต่ถ้าคนไข้ได้รับยา controller อยู่เดิมนะคะ ก็มาดูความเร่งด่วนในการรักษา ถ้าเร่งด่วนก็ empiric treat ไปก่อนนะคะ แล้วค่อย review response อ่ะ evidence base ของ asthma ปัจจุบันก็จะมีGINA นะคะ ล่าสุดก็จะเป็นปี 2023 แล้วก็guideline ไทยนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่มี PDF ไฟล์เป็นของตัวเองนะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่สแกน QR code ใน Handout หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมอุรเวชช์ตรง guideline ได้นะคะอ่ะทีนี้ใน GINA นะคะเขาก็จะเน้นย้ำถึงการลด inflammation นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าคนไข้ asthma เนี่ยหลอดลมเขาไวเกินต่อสิ่งกระตุ้น เมื่อไหร่ถ้ามีสิ่งกระตุ้นปุ๊บ ก็จะเกิดอาการเหนื่อย ถ้าเราพ่นแต่bronchodilator ไปเรื่อยๆนะคะพ่นไปเรื่อยๆ ถึงวันหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า beta 2 receptor down regulation นะคะ เขาก็จะลดเรื่องของ bronchoprotection เกิด rebound hyperresponsiveness นะคะพ่นยาแล้วก็เหมือนไม่ค่อยตอบสนองทำให้อาการยิ่งเยอะขึ้นนะคะ หากเรามาโฟกัสดูตรง peak ที่มันเกิดอาการนะคะ คนไข้ถ้าเกิด exacerbation ปุ๊บ อาการเขาเยอะนะคะ lung function ก็จะ drop ถ้าเราใช้แต่SABA หรือ bronchodilator นะคะ inflammation ลดไหมคะ มันไม่มี anti inflammation นะคะ ถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้อง need systemic corticosteroid นะคะ แต่หากเราใช้ตัว reliever ที่มี ICS เป็นส่วนประกอบ ได้แก่ ICS formoterol นะคะ ก็จะกด inflammation process ได้ เมื่อไหร่ inflammation process ลด lung function เขาก็จะดีขึ้น อาการก็จะลดลงนะคะ เป็นที่มาของ Refresh Air ที่อาจารย์ณรงค์กรพูดตอนต้นนะคะ ก็คือ anti inflammatory reliever นะคะ Air ย่อมาจาก anti inflammatory reliever ก็ดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์นะคะในการลด exacerbation กด inflammation process ได้ ปัจจุบันตั้งแต่ปี 2019 การรักษา asthma ไม่มีการให้SABA alone อีกต่อไปนะคะ จะต้องมี ICS เป็นส่วนประกอบด้วย เพราะว่าการใช้SABA overuse เกิน 3 หลอดต่อปีเนี่ยเพิ่ม ER visit และหากเกิน 12 หลอดต่อปีเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตของคนไข้นะคะ ทุกคนน่าจะเห็น track 2 track อยู่แล้วเนาะ อันนี้แบ่ง track ตั้งแต่ปี 2021 นะคะ เดี๋ยวทบทวนให้สำหรับคนยังไม่รู้นะคะ ก็คือ track 1เนี่ยเป็นการใช้ยาขอเรียกว่าการใช้ยาในหลอดเดียวกัน หมายความว่าใช้ ICS formoterol ซึ่งเป็น LABA ที่ออกฤทธิ์เร็ว แล้วก็ออกฤทธิ์นาน เป็นทั้ง controller และ reliever ในหลอดเดียวกัน ส่วน track 2 ขอเรียกว่าเป็นการใช้ยาแยกหลอดนะคะ เวลาที่คนไข้เป็น mild asthma เราก็ controller ด้วย ICS แต่ถ้าเป็น moderate to severe เราก็ controller ด้วย ICS LABA เวลามีอาการกำเริบก็เอายาแยกหลอด SABA มาสูดนะคะ ทีนี้มาโฟกัสดูที่ mild asthma นะคะ มาดูของ track 2 ก่อนที่เป็น step 2 คืออาการน้อยกว่า 4-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ ก็คือใช้ low dose ICS เป็น controller เมื่อไหร่มีอาการกำเริบก็พ่นSABA แต่ถ้าอาการเขาน้อยมากๆนะคะ คือ step 1คือน้อยกว่า 2 วันต่อเดือนนะคะ ทุกครั้งที่หยิบSABA มาพ่น ให้หยิบ ICS ขึ้นมาพ่นตามเป็นไงคะ บางทีเราก็ลืมพกยา 2 หลอดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ track 2 ใน GINA เขาเน้นย้ำว่า compliance ของคนไข้จะต้องดีมากๆนะคะ ใน mild asthma แต่ถ้าเรามาดูข้างบนบ้างดู track 1 นะคะ step 1 กับ step 2 รวมกันคืออาการน้อยกว่า 4-5 วันต่อสัปดาห์ ทุกครั้งที่มีอาการนะคะ เราก็จะหยิบ ICS formoterol มาสูดนะคะ ก็พกยาหลอดเดียว แต่ข้อควรระวังในการใช้เขาก็ระบุเช่นเดียวกันนะคะ คนไข้ perception จะต้องดี หมายความว่าเขาจะต้องรู้ว่าอาการเขาอะคืออะไร เมื่อไหร่ถึงต้องสูดยา เพราะฉะนั้นจะต้องมี education ระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะใช้ตรงนี้ได้นะคะอ่ะปัจจุบันนะคะ AIR ก็คือเป็น anti inflammatory reliever ก็คือเป็นตัวที่มี ICS เป็นส่วนประกอบนะคะ ใช้ใน track 1 แล้วก็เป็น formoterol ที่ออกฤทธิ์เร็วนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์นาน 12 ชั่วโมงนะคะ ออกฤทธิ์เร็วใน 3 นาที ก็สามารถเป็น controller และ reliever ในหลอดเดียวกันได้ ใน trial ของ Mild Asthma ของตัว track 1 ก็คือ ICS formoterol step 1 step 2 นะคะ ก็จะเป็น trial ที่ชื่อว่า Sigma 1 กับ Sigma 2 นะคะ ก็ทำการศึกษาบอกว่า ICS formoterol สามารถลดการเกิด severe exacerbation นะคะ ได้ดีกว่า ICS กับ SABA นะคะอ่ะทีนี้มาโฟกัสดูว่า guideline 2023 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่วงไว้สีแดงเนาะ ก็คือใน track 2 เนี่ย มีการใช้ reliever นะคะ ก็คือ ICS SABA SABA นะไม่ใช่ LABA เป็น short acting เป็นตัว reliever ใน track 2 แต่มี ICS เป็นส่วนประกอบ แต่ในบ้านเราเนี่ย combination อันเนี้ยยังไม่มียานะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ในปีนี้เนาะ ยังไม่มียาที่เป็น combination ICS SABA นะคะ แล้วก็ใน GINA บอกว่า มันจะมีประโยชน์ในคนไข้ที่เป็น moderate to severe asthma หมายความว่าเป็น step 3 ขึ้นไปนะคะ จะสามารถลดการเกิดในเรื่องของ severe exacerbation ได้นะคะ ถ้าใช้ตัวนี้เป็น reliever ใน track 2 อ่ะทีนี้เรามาโฟกัสดูคนไข้ที่เป็น moderate to severe asthma บ้าง ก็คือ GINA step 3 ขึ้นไป เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ควรสตาร์ทยาใน GINA step 3 ก็คือมีอาการเกือบทุกวันเลย หรือว่าจำง่ายๆว่าอาการกลางคืน 1 คืนต่อสัปดาห์ อันนี้ควรที่จะเริ่ม GINA step 3 คือ low dose ICS LABA แต่ถ้ามี low lung function ร่วมด้วยเนี่ย ให้เริ่มที่step 4 ได้เลยนะคะ step 4 เป็น medium to high dose นะคะ ICS LABA ถ้าเป็น track 1 ก็เป็นการใช้ยาในหลอดเดียวกัน track 2 ก็เลือกยาที่ใช้แยกหลอดนะคะ เช่นเดียวกันกับ guideline ไทย แต่ว่า guideline ไทยเนี่ยเราไม่ได้ prefer track ชัดเจนว่าต้อง track 1ก่อน เนื่องจากว่าในโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยยาบางชนิดอาจจะยังไม่มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าโรงพยาบาลไหนท่านมียาอะไรท่านก็เลือกให้เหมาะกับบริบทที่อยู่นะคะ โดยที่ไม่ผิด guideline นะคะ แล้วก็เลือกตามความเหมาะสมตาม perception ตาม compliance ของคนไข้นะคะ แล้วก็การเข้าถึงของยาของผู้ป่วยได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เน้นย้ำคือ ไม่มีการให้SABA monotherapy ในการรักษา asthma อีกต่อไปนะคะ จะต้องมี ICS เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะอ่ะกลับมาดูที่เคสของเรา หลังจากที่มี ER visit นะคะ คุณหมอก็ start controller เป็น salmeterol fluticasone 25/250 1 puff BID เอ อันนี้มัน GINA step ไหนนะคะ เราก็ต้องมาเทียบตารางโดสนะคะจำไม่ได้ก็เปิด Google แต่ถ้าวิธีจำ ถ้าเป็น budesonide 400ถึง800 fluticasone 250ถึง500 ซึ่งคนนี้ยาเขาเป็น fluticasone 250 พ่นวันละ 2 puff ก็จะเป็น 500 นะคะ ก็ตก medium to high dose ICS LABA ซึ่งก็จะอยู่ใน GINA track 2 step 4 นะคะ แต่อาการเขา control ได้ไหมคะ ก็ยังดูแบบเยอะๆอยู่นะคะ การประเมินว่าคนไข้อาการ control ได้หรือ control ไม่ได้หลังจากใส่ controller ไปแล้ว เวลามา follow up ที่ OPD สิ่งที่น้องๆควรจะซักก็คือ asthma assessment ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 อย่าง ก็คือดูในเรื่องของ symptom control ในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมา วิธีจำนะคะ ให้จำ daytime symptom คู่กับการใช้ rescue medication ตัดที่ 2 วันต่อสัปดาห์ nighttime symptom 1 คืนต่อเดือน และเรื่องของ limitation of activity well control ต้องไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเลย partly control มี 1-2 ข้อ uncontrol มี 3-4 ข้อนะคะ ใน GINA บอกว่าถ้าเราพ่น reliever เป็น SABA เกิน 2 วันต่อสัปดาห์เนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่ม dose controller นะคะ แต่ถ้าใช้มากกว่านั้นเนี่ย ก็จะเพิ่ม risk ในการเกิดเรื่องของ severe exacerbation และเพิ่ม mortality แต่ถ้าตัว controller เป็น ICS formoterol ถ้าใช้เกินนะคะ มันมี ICS เป็นส่วนประกอบละ ก็จะ provide additional controller นะคะ และถ้าใช้เยอะมากๆนะคะ ก็จะลดการเกิด severe exacerbation ได้นะคะ ทีนี้อีกอันนึงที่ต้องประเมินเสมอก็คือเรื่องของ future risk ที่สำคัญก็คือ risk ในการเกิด acute exacerbation กับควรตรวจ lung function ตั้งแต่ก่อนรักษาเป็น baseline แล้วก็หลังรักษานาน 3-6 เดือนหลังได้ controller นะคะ ทีนี้ risk ในการเกิด exacerbation มีอะไรบ้าง อันดับแรกคือในช่องเมื่อกี้ประเมินละมี 3-4 ข้ออาการเยอะมากเป็น uncontrolled หรือว่าอาการเขาไม่เยอะหรอก แต่ว่ามี modifiable risk factor นะคะ ได้แก่ไม่มีใครสั่ง ICS เลย หรือสั่งไปไม่ได้สูดเอาไปเก็บสูดผิดวิธี มีการใช้ SABA overuse นะคะ 3 หลอดต่อปีขึ้นไป มีโรคร่วมนะคะที่สำคัญได้แก่อ้วน rhinosinusitis GERD food allergy anxiety depression pregnancy หรือว่า exposure ยังไม่ได้รับการหลีกเลี่ยง lung function ที่ต่ำตั้งแต่ต้น หรือว่ามี higher reversibility นะคะ หรือว่ามีเซลล์การอักเสบที่เยอะไม่ว่าจะเป็นตรวจจาก sputum หรือ blood eosinophilia ตรวจ FeNO ที่สูงสูงเยอะๆนะคะ มีประวัติใส่ tube ไม่ว่าจะครั้งใดครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยประวัติเสียเลยนะคะ หรือว่า admit ICU ด้วย asthma exacerbation ซึ่ง symptom asthma control จะต้องประกอบไปทั้ง symptom control และการ control future risk โดยเฉพาะ risk ในการเกิด acute exacerbation ทีนี้มาดูของเรานะคะ หลังจากที่เราสตาร์ทยาไปละนะคะ GINA Track 2 Step 4 แล้วอาการ control ได้ไหมคะ ดูเหมือนว่าอาการยังเยอะอยู่ มี daytime symptom มีการใช้ rescue medication nighttime symptom ก็ positive นะคะ 3 ข้อละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดว่าเป็น uncontrolled symptom มี ER visit ด้วยนะคะ สิ่งที่จะต้องทำต่อมาเราจะ step เป็น step 5 เลยไหม อาจจะต้องเช็คก่อนนะคะ วิธีจำง่ายๆ checklist นะคะว่าเช็คอะไรบ้าง ให้จำว่า 4C ค่ะ C แรกก็คือ compliance and technique นะคะ ได้ยาไปใช้หรือเปล่า ใช้ถูกไหม DPI หรือ MDI สูดถูกวิธีหรือเปล่านะคะ C ที่ 2 คือ correct exposure สิ่งที่แพ้เนี่ยได้รับการหลีกเลี่ยงอย่างจริงจังหรือยัง แพ้ไรฝุ่นแต่ที่นอนไม่เคยซักเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ หรือว่า collection ตุ๊กตาเต็มเตียงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ หรือว่า comorbidity ได้รับการรักษาดีหรือยัง โดยเฉพาะ chronic rhinosinusitis nasal polyp allergic rhinitis OSA GERD โดยเฉพาะอาการกลางคืนนะคะ และสุดท้ายคือ confirm diagnosis ว่า wheezing lung อันเนี้ยเป็น asthma จริงๆ ไม่ได้วีดจากหลอดลมตีบจากอย่างอื่น โดยเฉพาะถ้าคนอายุเยอะๆ อาจจะเป็นเรื่องของ tracheobronchomalacia นะคะ เป็น central wheezing หรือว่าอายุน้อยๆ เป็น vocal cord dysfunction อันนี้ก็เคยเจอมาแล้วนะคะพ่นยายังไงก็ไม่หายนะคะถ้าเรา correct 4C ในคนไข้ของเรานะคะ ปรากฏว่าเอายาไปแล้ว พ่นบ้างไม่พ่นบ้างพอรู้สึกว่าพ่นไปก็เฉยๆ ก็เลยใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วก็ correct exposure ดีแล้วนะคะ สิ่งที่แพ้ comorbid rhinosinusitis ก็ยังกินเป็น antihistamine PRN ก็ดูเหมือนยังรักษาไม่ proper ยังมีฟึดฟัด ส่วน confirm diagnosis ก็หลังจากนั้นตรวจสมรรถภาพปอด พบว่ามี bronchodilator response เกิน 15%แล้วก็เกิน 400 cc ก็น่าจะเป็น asthma จริง ๆ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ advise เรื่องของ compliance and technique ว่ายาต้องใช้นะ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็รักษาโรคร่วมคือ rhinosinusitis ให้เป็น intranasal steroid นะคะ เป็น fluticasone furoate นะคะ แล้วก็ add montelukast เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นมา follow up ก็อาการดีขึ้นจากเป็นทุกวันนะคะ เหลือ 2-3 วันนะคะ แล้วก็night time symptom หายไปละ มีการใช้ rescue medication 2-3 วันต่อสัปดาห์ แต่ ER visit ยังมีนะคะ ขาประจำ ER ยังไม่เลิกนะคะ ยังมา ER อยู่ เราจะทำอย่างไรกับคนไข้รายนี้ต่อไปดีนะคะ ก็มีใน GINA นะคะ ก็บอกว่าการรักษาด้วยยาใน track 1เนี่ย มีการศึกษาว่าการใช้ยาในหลอดเดียวกันเนี่ย สามารถลดการเกิด exacerbation นะคะ ได้ดีกว่านะคะของยาใน track 2นะคะ แล้วก็มี trial นะคะในคนไข้ที่เป็น moderate to severe asthma พบว่าการใช้ยาแบบ MART คือ maintenance and reliever therapy สามารถลดการเกิด severe exacerbation ได้นะคะ ซึ่ง landmark study เขาก็จะมีSTEP STEAM STAY SMILE COMPASS AHEAD ซึ่ง N รวมเนี่ยเกินหมื่นนะคะหมื่นกว่ารายเลย ในการศึกษาทุกการศึกษาก็สอดคล้องกันนะคะ บอกว่าการใช้ยาในหลอดเดียวกันหรือ MART concept เนี่ยสามารถลดการเกิด severe exacerbation ได้ดีกว่าการใช้ยาแยกหลอดอย่าง significant นะคะอ่ะเราก็เลยคุยกับคนไข้นะคะว่าเราจะใช้ยาเดิมแล้วปรับเพิ่มโดสเป็น2 puff BID ดีหรือว่าเราจะลอง switch track ดีนะคะ ปรากฏว่าคนไข้รายนี้ของเราก็ขอลอง switch track ดูนะคะว่าลองเปลี่ยนยาดูว่าจะดีหรือเปล่านะคะ ทีนี้การ switch track เมื่อกี้เราอยู่ใน GINA track 2 step 4นะคะ แล้วก็สวิตช์ขึ้นมาเป็น track 1 step 4นะคะ วิธีการ switch track เนี่ย ถ้าเป็น track 1 step 4 ก็จะเป็น budesonide formoterol 160/4.5 2 puff BID และ PRN เวลาที่มีอาการเหนื่อยก็ใช้ตัวเดิมนะคะคนไข้ก็สั่งยาเป็น budesonide formoterol 2คูณ2 and PRN ที่เราเรียกว่า MART concept นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราควรจะทำเสมอ เวลาที่ switch track คือ advice คนไข้ว่ายาอันเนี้ยมันเป็น reliever จริง ๆ นะจ๊ะ ที่ออกฤทธิ์เร็วนะคะบางทีคนไข้แบบสับสนนะเคยใช้SABA เป็นตัวอาการนะคะ แต่ว่าอันนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เราก็ต้อง reassure เขานะคะ ใน GINA บอกว่าอาจจะให้ยาเขาหลอดหนึ่งไว้ที่บ้าน อีกหลอดหนึ่งพกใส่กระเป๋า แยกหลอดไปก็คือที่บ้านก็ใช้ตัวนี้แหละเป็น controller และอีกหลอดหนึ่งก็พกใส่กระเป๋า เวลาที่มีอาการกำเริบนะคะ และในการศึกษาพบว่าตัวที่ควรที่จะมันมี ICS เป็นส่วนประกอบเนาะดังนั้นก็เพิ่ม risk ในการเกิดเชื้อรา ตัวที่ใช้เป็น controller เนี่ยบ้วนปากกลั้วคอ แต่ว่าตัวที่เป็น reliever เนี่ยหากเราไม่บ้วนปากกลั้วคอเนี่ยใน GINA ก็มี randomized control trial นะคะ N ประมาณ 40,000 ราย ก็บอกว่าไม่ได้เพิ่ม risk ในการเกิด oral candidiasis แต่ในชีวิตจริงเรา advise คนไข้เนาะถ้าเขาอยู่ในที่ที่กลัวบ้วนปากกลั้วคอได้ก็บ้วนเถอะค่ะนะคะ แต่ถ้าบ้วนไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ถึงโดสนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ยาในหลอดเดียวกันเนี่ย maximum dose ที่สูดได้นะคะ ก็คือ 1 วันไม่ควรเกิน 12 puff Tag 4เมื่อกี้เป็น2คูณ2เนาะก็เท่ากับ 4 ก็สามารถใช้เป็นแบบ reliever ได้อีก 8 puff นะคะ ถ้าพ่นเยอะไปใจก็จะสั่นนะคะ เพราะมีLABA เป็นส่วนประกอบ คนไข้ของเรานะคะ หลังจากที่ switch tack แล้วก็ lifestyle modification อื่น ๆ ด้วยนะคะ ก็สามารถ achieve ในเรื่องของ control ได้ ทีนี้เวลา achieve control เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่น้องๆชอบมาถามว่าเวลาออก OPD เนาะ step down ดีไหม step down ดีไหมใช่ไหมคะ ก็GINA มีการ step up step down เราจัด step down medication เป้าหมายคือเราต้องหา lowest dose ของ treatment ที่สามารถ control ได้ทั้ง symptom และ control เรื่องของการเกิด exacerbation ได้ โดยที่ side effect เนี่ยน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งการ step down ก่อนที่จะ step ช่วยเช็คด้วยว่า symptom control จริงๆนะคะ เป็นอยู่ในกลุ่ม control ในช่วง 3 เดือน และ lung function จะต้อง normal และ stable เป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะ รวมถึงคนไข้ไม่มี risk ในการเกิด exacerbation เมื่อกี้จำตารางหน้าแรกที่อาจารย์บอกได้ไหม modifiable risk factor ถึงแม้อาการน้อยอ้วนท้อง หรือว่ามีโรคร่วมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร step นะคะ คือต้องประกอบไปด้วยทั้ง3เนี่ยถึงจะ step ได้อย่างสบายใจนะคะ และเวลาที่จะ step ก็คือต้องไม่ใช่ช่วง post infection ไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้จะเดินไปทำพิธีอะไร หรือไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วง air pollution ในช่วงที่แบบกำลังฝุ่น PM 2.5 เยอะๆนะคะ อาจจะกระตุ้นให้เกิด exacerbation ได้ เวลาเอายาลงเนี่ยเราก็จะลดโดส ICS นะคะ ประมาณ 25-5% ทุกๆ 2-3 เดือนนะคะ ซึ่งจนถึง lowest dose นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ICS alone ได้ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ซึ่งยาตัว budesonide formoterol เนี่ยสามารถ step down แบบนี้นะคะ ก็คือเดิมใช้2คูณ2 PRN ก็ลดลงเหลือ1คูณ2 1คูณ1นะคะ แล้วก็ถึง lowest dose แล้วอาจจะตัด LABA ออกเหลือเป็น budesonide alone ได้ ก็ดูเหมือนว่าหลอดเดียวกันก็สามารถ step down ได้ในหลอดเดียวกัน แต่ถ้าเป็นอีกขาหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมี DPI ผสมกับ MDI นะคะ ตัวย่ออันแรกเนี่ยเป็นโดสของ LABA ตัวอันหลังเป็นโดสของสเตียรอยด์นะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะใช้เป็น 25/250 2คูณ2เนาะ เวลา step ก็ต้อง step ทีละครึ่งนะคะ ก็จาก 50/500 เป็น 50/250 แล้วก็ต้องเป็น 50/100 ซึ่งอันนี้ที่ธรรมศาสตร์ไม่มีนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็นโดสยาที่เด็กเขาใช้กันนะคะ ก็เป็น2คูณ2ดูมีความยุ่งยากในการ switch device แล้วก็ switch dose นะคะ อ่ะก็ กล่าวโดยสรุปว่า track 1 track 2ควรเลือกอย่างไรนะคะ หากเราโฟกัสกันที่การเกิด exacerbation นะคะ ดูเหมือนว่าการใช้ยาใน track 1 ซึ่ง มีการศึกษาชัดเจนว่าสามารถลดการเกิด severe exacerbation ได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็ยาหลอดเดียวใช้ได้ทุก step นะคะ แล้วก็แต่ว่ามี limitation เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ คนไข้จะต้องมี perception ที่ดี รู้ว่าอาการมาเมื่อไหร่ เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าไม่เหนื่อยแต่ฟังปอดแล้ววีดก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนยาใน track 2เนี่ยเวลาจะใช้นะคะ ก็เป็นการใช้ยาแยกหลอด ดังนั้นในเรื่องของ compliance ก็จะต้องดีนะคะ ระดับหนึ่งถึงจะเลือกยาใน track 2นะคะ ซึ่ง take home message ในวันนี้นะคะ ก็การวินิจฉัย asthma ขึ้นอยู่กับประวัตินะคะที่เข้าได้ มี day to day variation มีหลักฐานจาก lung function พบ variable airflow limitation และใน guideline นะคะ ยาที่เป็น cornerstone ในการรักษาหลักๆ ต้องเป็น anti inflammation เพราะเป็นสาเหตุการเกิดโรค อาจจะสตาร์ทเป็น ICS กรณีที่อาการน้อย อาการเยอะก็เป็น ICS LABA ได้เลย และ track 1 ก็จะเด่นตรงเรื่องของลดการเกิด exacerbation แต่ว่าก็ต้องดูว่า good perception นะคะ ไม่มีการใช้ SABA alone ในการรักษา asthma อีกต่อไปนะคะ และการประเมิน asthma หลังจาก treat ไปแล้วก็ต้องประเมินทั้ง symptom control และ future risk control คือ risk ในการเกิด acute exacerbation หากประเมินและ control ไม่ได้ ก่อนที่จะ step up medication ทุกครั้งให้เช็ค 4C ก่อนนะคะ compliance and technique correct exposure comorbidity นะคะ แล้วก็ confirm diagnosis ว่า wheezing lung อันนี้เป็น asthma นะคะ และดูเหมือนว่าการใช้ยาแบบ AIR คือ anti inflammatory reliever หรือยาใน track 1นะคะ ก็จะลดเรื่องของอาการแล้วก็ exacerbation ได้ดีนะคะ ยาหลอดเดียวก็ใช้ได้ทุกๆ step ใน GINA Guideline นะคะ สามารถ step up step down โดยใช้ device ที่เป็น DPI เดียวได้นะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนว่าลดการเกิด exacerbation นะคะ แล้วก็ใช้ค่อนข้างสะดวกค่ะ ก็ เหลือเวลานิดนึงด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะเสียงตบมือให้อาจารย์พิชญาภานะครับ
ขอให้โฆษณานิดนึงค่ะ
โฆษณาโฆษณา
asthma guideline asthma application นะคะ ก็เวลาดาวน์โหลดมันจะมีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปุ๊บ ก็จะสามารถกรอกประวัติคนไข้ กรณีที่เราจำไม่ได้ว่าอยู่ใน GINA step ไหนนะคะ พอคลิกๆเสร็จเขาก็จะแอดไว้ว่าควรใช้ยาอะไร แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสอนพ่นยาอยู่ในแอปเดียวกันนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ลองเล่นดูค่ะ